สงสัย ม้านิลมังกรจะหิวน้ำ กินใหญ่เลย นี่นี่รอยสักรอยสักของม้านิลมังกร หมดโอ่งกูแล้วมั้งกูยังต้องสูบมาใช้ล้างจานอีกนะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่กินหมดนะไม่มีน้ำซักผ้า ม้านิลมังกรแอบหนีเที่ยวมาหาหญ้ากินแล้วก็มากินน้ำ กลัวจะไปกินยาไปกินหญ้าที่เขาฉีดยาฆ่าหญ้าไว้ เป็นเรื่องเลย อืม อิ่มละ ยังไม่พออ่ะ